เราปีกไก่ เป็นโคนปีกนะคะ ล้างสับเป็น3ท่อนก็ต้มได้สักพักหนึ่ง ก็ช้อนฟองทิ้ง 3-4 รอบใกล้จะหมด ใกล้หมดแล้วนะคะ ถึงจะทำต้มยำแต่ก็อยากให้ไก่เปื่อยสักนิดนึง ต้มได้สักพักเดี๋ยวเราเอาเครื่องต้มยำที่เตรียมไว้ใส่ไปเลยนะคะ จะเตรียมเครื่องต้มยำมาไว้ก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง นะคะ เครื่องเยอะหน่อย เดี๋ยวเคี่ยวไก่สักแป๊บนึงนะคะ ก็เตรียมเห็ด ซื้อเห็ดมาแพ็คนึงนะคะ เป็นเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางรม มะเขือเทศ พริก แล้วก็ทุบแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเอาไว้ น้ำมะขามไว้ใส่ต้มยำนะคะ เคี่ยวไก่ได้พักนึงละ เอาเครื่องต้มยำลงไปเคี่ยวเลยนะคะ จะได้หอมสมุนไพร หอมแดงก็จะได้สุกด้วย ขอเช็คฟองอีกทีนะคะ ไม่มีแล้ว เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปก่อนนะคะ จะได้สุก แล้วก็มีความ เปรี้ยวหวานไปในน้ำ เราต้องเคี่ยวมะเขือเทศกับเนื้อไก่สัก10 นาทีนะคะ ให้เนื้อไก่เปื่อยสักนิดนึง แล้วมะเขือเทศก็สุก จะได้มี รสชาติของมะเขือเทศลงไปในน้ำซุปด้วย น้ำต้มยำจะได้มีรสชาติเปรี้ยวหวานของมะเขือเทศ เคี่ยวไก่ได้พักใหญ่ๆแล้วนะคะ ก็คืออยากให้ไก่เปื่อย เพราะว่าถ้าต้มแป๊บเดียวเนี่ยเนื้อไก่จะมีความเหนียวก็จะไม่อร่อยนะคะ ที่ พักหนึ่งแล้วนะคะ พักใหญ่ละเราจะใส่เห็ดใส่พริกลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำไปอีกนะคะ มีน้ำยังน้อยอยู่ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะเราจะเติมน้ำสักนิดหนึ่ง ปรุงน้ำต้มยำก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะคะ ถ้าเป็นแกงส้มเดี๋ยวปรุงยากกว่าแกงเผ็ด เพราะแกงเผ็ดก็แค่ ใส่น้ำปลาน้ำตาลให้ออกเค็มหวานนิดๆแต่ถ้าเป็นแกงส้มต้องสามรส เวลาชิมต้องชิมดีๆทีนี้ต้มยำก็ต้องชิมดีๆนะคะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ ผงปรุงรสไปสักช้อนครึ่ง ผงปรุงรสช้อนครึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอเดือดนะคะ เดือดดีแล้วเราใส่น้ำมะขามเลยนะคะ รสจัดหน่อย ใส่2 ทัพพีครึ่งเพราะทัพพีใหญ่นะคะ เสร็จแล้วนะคะต้มยำไก่ เสร็จแล้วค่ะถ้าจะตักทานก็ใส่ผักชีฝรั่งหรือผักชีไทย ก็สดร้อนๆทานได้เลย สดร้อนๆอร่อยนะคะ